ครับก็สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่าน ในคลิปนี้ เราจะมาวิเคราะห์ฟันธงเลข3ตัวนะครับเป็น3ตัวบนในช่วงก่อนออกนั่นเอง นะครับก่อนที่จะไปดูสูตร3ตัวนะครับมีสูตรมาแบ่งปันให้ทุกคนได้ฝึกคิดคำนวณกัน นะครับสูตรนี้นะครับ คิดได้งวดละ2ตัวแบบนี้ นะครับงวดละ2ตัว 2ตัวนี้ จะมีตัวหนึ่งนะครับที่ออกในตำแหน่งหลักร้อยในงวดถัดไปได้แบบนี้ นะครับงวดนี้จะเป็นเลข1นะครับงวดนี้จะเป็นเลข2นะครับ เราจะถูก3ตัวได้หลักร้อยต้องถูกก่อนนะครับถ้าหลักร้อยไม่ถูก3ตัวก็ไม่ถูกเช่นกัน นะครับงวดที่ผ่านมาก็จะเป็นเลข7แบบนี้นั่นเอง งวดวันที่17มกราคมงวดหน้า นะครับสูตรนี้เวลาคิดออกมาแล้วจะได้เลข9กับเลข0นั่นเองฝากให้ทุกคนไว้พิจารณา หลักร้อยนะครับ9กับ0นั่นเอง นะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ไปที่มาของวิธีการคิดคำนวณตัวเลข9กับ0เราคิดกันยังไงทุกคนจะได้คิดเป็นทำเป็น นะครับผมจะทำวันที่2มกราคมงวดที่เพิ่งออกไปนะครับเลขไปออกงวดหน้า แต่เราสามารถที่จะไปนั่งคิดคำนวณย้อนหลังเองได้นะครับ จุดขยันออกที่เราใช้ก็คือหลักหมื่นรางวัลที่1หลักหน่วย2ตัวล่างบวกหลักร้อยที่2ของเลขหน้านั่นเอง นะครับมาดูวิธีการตั้งตัวเลขนะครับ เริ่มต้นให้ทุกคนตั้งเลข3เลข4ทุกครั้งเลยนะครับเป็นเลขคงที่นั่นเองนะครับ ตั้งทุกครั้งนะครับเป็นเลขคงที่ผมจะเขียนกำกับเอาไว้ แบบนี้3 4นะครับเลข3ตัวนี้มาตั้งตรงนี้6บวก3ได้9มาตั้งตรงนี้3บวก3ได้6 9บวก4 13นะครับให้บวกลงมานะครับ6บวก3ได้9 9เพิ่มเป็น0นั่นเองนะครับนี่คือผลลัพธ์ที่เราเลือกออกมานะครับ ลองไปทำดูนะครับนี่คือจุดขยันออกตั้งเลข3 4ทุกครั้งเอามาตั้งบวกแบบนี้ ถ้าทำถูกต้องเลขจะออกแบบนี้ได้ทุกงวดเลย นะครับนี่คือของฝากก่อนออกนะครับ วันที่17มกราคม คืองวดหน้านั่นเอง นะครับ ทีนี้เราไปดูเลขสรุปนะครับฟันธงวันที่17มกราคมทุกหลักเรามาดูว่ามีเลขตัวไหนบ้างนะครับ วันที่17มกราคมงวดหน้าชุด3ตัวนะครับหลักร้อยจะเป็น0 2 9หลัก10จะเป็น3 4 5 6 7หลักหน่วยจะเป็น4 5 6 7 8นั่นเอง นะครับ หลักร้อยที่เราฟันธงให้ตัวที่เด่นที่สุดจะเป็นเลข9นะครับตัวรองจะเป็นเลข0กับเลข2นั่นเอง ถ้าเราจับคู่ฟันธงเลขชุดทั้งหมดจะได้ประมาณนี้ อันนี้คือหลักร้อยนะครับที่เราดึงออกมาแค่ตัวเดียวคือเลข9นะครับจดเอาไว้ดูได้นี่เป็นโครงสร้างตัวเลข3ตัวตรงนั่นเองนะครับ แต่ทีนี้สูตรของเรานะครับเลขในกลุ่มนี้ชุด2ตัวนะครับเราตัดเหลือแค่ชุดเดียวเท่านั้น นะครับชุด3ตัวก็จะเป็นเลข3ชุดนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูวิธีการคิดการตัดตัวเลขไปพร้อมๆกัน นะครับ นี่คือความจริงที่เราสามารถพิสูจน์เองได้เลขทุกตัวมีที่ไปที่มาแน่นอน นะครับเรามาดูจุดขยันออกกันนะครับก่อนที่เราจะมาดูงวดวันที่17มกราคมนะครับ ผมจะทำตัวอย่างให้ดูนะครับสัก2งวดทุกคนจะได้รู้วิธีการบวกเลขนั่นเอง นะครับไปดูงวดวันที่1ธันวาคมนะครับของปีที่แล้วนั่นเองนะครับ หลักร้อยนะครับจุดขยันออกนะครับให้วงไปที่หลักพันหลักสิบรางวัลที่1หลักร้อยหลักหน่วยนะครับครั้งที่1ที่2ของเลขท้ายนั่นเองทุกงวด หลักร้อยใช้จุดนี้เป็นจุดขยันออก หลักสิบนะครับใครดูงวดที่ผ่านมาคงจำได้นะครับหลัก10 2ตัวล่างหลักร้อยหลักหน่วยครั้งที่2เลขท้ายนั่นเอง หลักหน่วยก็เช่นกันยังเป็นสูตรเดิมสูตรเก่านะครับหลัก10หลักหน่วย2ตัวล่างและหลักหน่วยที่2เลขหน้านั่นเองนะครับ ผมจะวงไว้ทุกจุดเหมือนกันหมดนะครับเป็นจุดขยันออกนั่นเอง เรามาดูวิธีการคำนวณเลขกัน ไปดูที่หลักร้อยก่อน เรานำตัวเลขจุดขยันออกทุกตัวมาบวกกันนะครับ1 5 1 5นั่นเองนะครับ เอามาตั้งบวกกันนะครับ1บวก5บวก1และบวก5นั่นเองทั้งหมดจะมี4จุดนะครับนำมารวมแต้มกัน นะครับ1บวก5ได้6 6บวก1ได้7 7บวก5ได้12คือเลข2นั่นเอง นะครับพอได้เลข2แล้วนะครับให้ทุกคนนะครับ บวก5ทุกครั้งหรือว่าบวกประจำนั่นเอง ดูดีๆนะครับตรงนี้สำคัญมากนะครับห้ามลืมนะครับให้บวก5ทุกครั้ง นะครับเวลาบวกได้นะครับ2บวก5จะได้7นั่นเอง7เพิ่มเป็น8 8เพิ่มเป็น9 9เพิ่มเป็น0แบบนี้นะครับจะมีทั้งหมด4ตัวนะครับให้ทุกคนเลือกตัดตัวที่3ออกนะครับเพราะว่าจุดนี้ไม่เคยออกนั่นเอง นะครับ ไปดูที่หลัก10บ้าง2 9 5จุดขยันออกนะครับนำมารวมแต้มกันนะครับ2บวก9และบวก5นั่นเอง นะครับจุดขยันออกนี่คือหลัก10นะครับหลักหน่วย2 2 9นะครับ2บวก2และบวก9นั่นเองนะครับแบบนี้2บวก9 11คือ1 1บวก5จะได้6นะครับตั้งเลข6 6เพิ่มเป็น7 7เพิ่มเป็น8เป็น9เป็น0ครบ5ตัวเราก็หยุด หลักหน่วยก็เหมือนกันบวกกันได้เท่ากับเลข13คือ3 3เป็น4 4เป็น5เป็น6และเป็น7ครบ5ตัวเราก็หยุด นะครับถ้าเราจับคู่กันจะได้25ชุดนะครับถ้าใส่หลักร้อยไปนะครับ3ตัวนี้ จะได้75ชุดเป็นชุด3ตัวนั่นเองนะครับหลายตัวมาก เรามีตัวช่วยคือวิธีการตัดตัวเลข ไปดูที่หลัก10ก่อน ให้ทุกคนวงไปที่หลัก10รางวัลที่1กับหลัก10ครั้งที่1เลขหน้าเป็นปากกาสีน้ำเงินนะครับ5บวก5นั่นเองนะครับส่วนหลักหน่วยจุดตัดนะครับให้วงหลักแสนรางวัลที่1หลัก10ครั้งที่1เลขหน้า ก็คือเลข4บวกเลข5นั่นเอง และจะมีอีกตัวหนึ่งนะครับเพราะว่าจะมี3จุดแบบนี้ อีกตัวหนึ่งนะครับฝั่งหลัก10จะเป็นเลข4ฝั่งหลักหน่วยจะเป็นเลข1นั่นเอง ขั้นตอนต่อไปเราก็รวมแต้มกัน5 5 4บวกกันได้14คือเลข4นะครับพอได้4แล้วให้บวกไป5แต้มจะได้9ทุกครั้งทำแบบนี้4บวก5บวก1ได้เท่ากับเลข10คือ0บวกไป5แต้ม จะได้5ให้ทำแบบนี้เหมือนกับหลัก10วิธีการฟันธงตัวเลข ฝั่งนี้กับฝั่งนี้เลือกตัวที่ ซ้ำกันออกมาจะมีแค่ตัวเดียวคือเลข9ในตำแหน่งหลัก10ซ้ำกันตัวเดียวคือเลข5ในตำแหน่งหลักหน่วยนั่นเอง เวลาเราไปเลือก หวยรัฐบาลนะครับเราเลือกเลข9 5ชุดเดียว นะครับ9 5ชุดเดียวแบบนี้ เราอยากจะถูก3ตัวเราเอา95ไปวางข้างหลังนะครับหลักร้อยที่เราเลือกเอาไว้ ก็จะเป็นแบบนี้ และเป็นแบบนี้นั่นเอง3ตัวอยู่3ชุด2ตัวชุดเดียวแบบนี้ทุกงวด เราคำนวณจาก1ธันวาออกวันที่16ธันวา เห็นไหมครับเลขที่ออกคือ895นั่นเอง แบบนี้หลักร้อยมีเลข8ชุดเดียว95ถูกต้อง แบบนี้ก็ถูกต้องเช่นกัน สามารถที่จะลุ้นรางวัลใหญ่ได้ นะครับงวดถัดไปนะครับเราก็ไปดูจุดขยันออกที่เราได้วงเอาไว้เรานำตัวเลขมารวมแต้มกัน3 9 0 9 3บวก9บวก0และบวก9นั่นเอง รวมแต้มกันทั้งหมดนะครับ3บวก9 12 2บวก0ได้2 2บวก9 11คือ1แล้วอย่าลืมทุกครั้งให้บวก5ก่อนอันดับแรก นะครับอันนี้บวกทุกครั้งเลยเป็นประจำนะครับ คือเลข5นั่นเองห้ามลืมนะครับ1บวก5ได้6 6เพิ่มเป็น7 7เพิ่มเป็น8 8เพิ่มเป็น9ตัวที่3เราจะไม่เลือกเราตัดออกไป นะครับ5 4 9เอามาตั้ง5บวก4และบวก9 5 2 6 5 บวก 2 และบวก 6 นั่นเอง หลัก 10 บวกกันได้ 18 นะครับ บวกเลขให้ถูกต้องนะครับ 8 เพิ่มเป็น 9 เป็น 0 เป็น 1 และเป็น 2 นั่นเอง นะครับ หลักหน่วยนะครับ 5 2 เป็น 7 7 6 ได้ 13 นะครับ 3 เป็น 4 4 เป็น 5 เป็น 6 และเป็น 7 นั่นเอง เป็นโครงสร้างตัวเลขทั้งหมด เราจะเลือกแค่ตัวเดียวเท่านั้น ตัวตัดก็วงไปจุดเดิมหลัก 10 รางวัลที่ 1 หลัก 10 ครั้งที่ 1 ก็คือ 9 บวก 3 นั่นเอง ฝั่งหลักหน่วยก็วงไปที่หลักแสนรางวัลที่ 1 กับหลัก 10 ครั้งที่ 1 เลขหน้าก็คือเลข 7 บวกเลข 3 นั่นเอง และจะมีอีกตัวหนึ่งฝั่งหลัก 10 จะเป็นเลข 3 ในงวดนี้ ฝั่งหลักหน่วยจะเป็นเลข 6 นั่นเอง เราก็บวกรวมแต้มกัน 9 3 12 2บวก3ได้ 5 5บวก5ก็จะเป็นเลข 10 ก็คือ 0 นั่นเองไม่มีตัวทด 7 3 6 เป็น 16 6บวก5ก็จะเป็นเลข 11 ก็คือ 1 นั่นเองไม่มีตัวทด ทีนี้เรามาเลือกตัวที่ซ้ำกัน หลัก 10 จะเป็นเลข 0 ที่ซ้ำกันนั่นเอง หลักหน่วยจะเป็นเลข 6 ที่ซ้ำกันนั่นเอง จะมีแค่ตัวเดียวนะครับที่ซ้ำกันทุกงวด สรุปแล้ว 2 ตัวจะเป็น 06 ที่เราจะไปเลือกหวยรัฐบาลนั่นเอง ชุดเดียว เลข 26 เราอยากจะถูก 3 ตัวเราก็เอา 26 06 นะครับ มาวางข้างหลังหลักร้อยที่เราเลือกเอาไว้ ก็จะเป็นแบบนี้ 3 ตัว 3 ชุด ชุดนี้ไม่ต้องเลือกนะครับ และ 2 ตัวชุดเดียว เราคำนวณจาก 16 นะครับ ธันวาคมออกวันที่ 2 มกราคม 706 งวดที่ผ่านมานะครับ หลักร้อยงวดนี้นะครับ เรานำสูตรที่ดีที่สุดมาแบ่งปันให้ทุกคนได้ พิจารณานั่นเอง ส่วนหลัก 10 หลักหน่วยนะครับ ใช้ตัวเดิมใช้สูตรเดิมนั่นเอง 06 แบบนี้ 3 ตัวก็ถูกเช่นกัน นะครับ ทีนี้ใครสนใจนะครับ อยากได้สูตรไปคิดเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อหวยรัฐบาลนะครับ เราสามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ ติดต่อรับสูตรได้นะครับ ตามเบอร์นี้ 0996073722 นั่นเอง เบอร์นี้จะเป็นเบอร์ ID Line นะครับ ของทางช่องเราหรือจะโทรมาก็ได้ เบอร์นี้จะเป็นเบอร์โทรด้วย โทรมาคุยกับผมได้ นะครับ สูตรที่ส่งไปให้จะมีรายละเอียดทุกจุดทุกตำแหน่ง มีจุดนี้ด้วยนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ เอาตัวไหนมาวางให้ครบนะครับ ตัวนี้ก็เช่นกัน จะมีบอกเช่นกัน นะครับ เราจะเลือกแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ มาจับคู่เป็นชุด 2 ตัวชุดเดียวทั้งหมด นะครับ จะได้ 3 ตัว 3 ชุดแบบนี้ นะครับ คิดง่ายนะครับ ใครบวกเลขเป็นทำได้ทุกคน จำแค่จุดขยันออกเอาไว้แค่นั้นเอง นะครับทีนี้เราจะมาดูงวดหน้ากัน เราจะมาดูวันที่ 17 มกราคมงวดที่จะถึงนี้นะครับจุดขยันออก 7025 เราก็ตั้ง 7 บวก 0 บวก 2 และบวก 5 นั่นเองแบบนี้ นะครับเราบวกไว้ก่อนเลยนะครับหลักร้อยนะครับ 7 0 2 9 9 5 14 นะครับ และให้บวก 5 ทุกครั้งนะครับ4บวก 5 จะได้ 9 0 1 และ 2 นั่นเองตัวนี้เราจะไม่เอา ถ้าเราจะไปเลือกซื้อหวยรัฐบาลหลักร้อยให้ติด 9 0 2 เอาไว้ได้เลย นะครับ หลัก 10 1 7 5 นะครับเราตั้งเลข 1 บวกเลข 7 บวกเลข 5 นั่นเอง 1 6 7 นะครับ 1 บวก 6 และบวก 7 นั่นเองนะครับไปดูหลัก 10 ก่อน 1 7 เป็น 8 8 บวก 5 ได้ 13 ก็คือ 3 3 เป็น 4 เป็น 5 เป็น 6 และเป็น 7 นั่นเองนี่คือหลัก 10 1 6 7 บวกกันได้ 14 4 เพิ่มเป็น 5 เป็น 6 เป็น 7 และเป็น 8 นี่คือหลักหน่วยนั่นเอง นี่คือที่ไปที่มาของเลข ที่ได้จับคู่ฟันธงให้งวดวันที่ 17 มกราคมนั่นเอง 0 2 9 9 0 2 เป็นตัวเดียวกันนะครับ 3 4 5 6 ก็จะเป็นชุดนี้ นะครับ 4 5 6 7 8 ก็จะเป็นชุดนี้นะครับหลัก 10 หลักหน่วยเป็นชุดเดิมนะครับ เป็นสูตรเดิมนั่นเองนะครับถ้าเป็นเลขชุดทั้งหมด ก็จับคู่ได้ประมาณนี้นะครับในกรณีที่เราฟันธงเลข 9 เป็นตัวเด่นหลักร้อยนั่นเอง นะครับเลข 0 เลข 2 เป็นตัวรองนั่นเอง นะครับนี่คือข้อมูลงวดวันที่ 17 มกราคมคืองวดที่จะถึงนี้นั่นเองนะครับ แต่ถ้าใครได้สูตรไปแล้ว นะครับถ้าใครได้สูตรไปแล้วนะครับจุดขยันออกตัวตัดจะเป็นตรงนี้ และจุดนี้นั่นเอง 0 บวก 9 นะครับฝั่งหลักหน่วยก็จะเป็นหลักแสน กับหลัก 10 ที่ 1 8 บวก 9 อีกตัวหนึ่งนะครับจะมีบอกในสูตรนะครับว่า เอาตัวไหนมาเพิ่มให้ครบ3ตัวเหมือนตัวนี้ นะครับจะมีบอกอยู่นะครับสูตรที่ส่งไปให้ บวกได้เท่าไหร่บวก5แต้ม เลข5ตัวนี้ จะมีแค่ตัวเดียวที่เราเลือกออกมา เลข5ตัวนี้จะมีแค่ตัวเดียวที่เราเลือกออกมานะครับจับคู่3ตัวได้ชุดเดียว ชุด2ตัวนะครับชุดเดียวนะครับ ชุดเดียวเท่านั้นนะครับถ้าอยากถูก3ตัวเราก็เอามาวางข้างหลังหลักร้อยที่เราเลือกเอาไว้ตรงนี้ ก็จะได้ชุด3ตัวอยู่3ชุด 0996073722 นะครับติดต่อรับสูตรได้นะครับอยากถูกเหมือนงวดที่ผ่านมานะครับ กับเลข06นะครับหลักร้อยผิดเพี้ยนไป นะครับหลักร้อยชุดใหม่นะครับเพิ่มเติมให้แล้วนะครับไปพิจารณาได้นะครับ นี่คือข้อมูลงวดวันที่17มกราคมเป็นชุดเต็มนะครับทั้งหมดยังไม่ตัดออก3ชุดนะครับผม สนใจอยากได้สูตรก็ติดต่อรับสูตรได้ นะครับยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านเกี่ยวกับการคำนวณตัวเลขนั่นเอง ช่องของเราสนับสนุนให้ทุกท่านเลือกซื้อหวยรัฐบาลเท่านั้นห้ามนำไปเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับสูตรการคำนวณก็จะประมาณนี้ ชอบการคำนวณก็อย่าลืมนะครับกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจกับทางช่องเรานะครับ ก็ขอให้ทุกท่าน พบเจอแต่สิ่งดีๆนะครับขอให้โชคดีนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ